ครับสวัสดีครับขออนุญาตพาส่องนะครับพญาครุฑ หนุนดวงนะครับปลุกเสกกันเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน พ.ศ. 2559 เรียกว่ารุ่นยกช่อฟ้านะครับที่จะพาส่องนี่ก็คือพญาครุฑอย่างเดียวนะครับเนื้อ นะครับเนื้อโลหะ นะครับเป็น เดี๋ยวผมดูก่อนเนื้อสำริดนะครับผิวรุ้งจะสร้าง 1,999 องค์นะครับในราคาจองตอนนั้นแค่200 บาทนะครับมาตามเก็บที่หลังนี่ก็ เท่าตัวแล้วนะครับนี่ครับมีหลวงพ่อหวั่นจุดเทียนนะครับ หลวงพ่อพัดดับเทียนชัยนะครับแล้วก็อีกหลายท่านนะครับผมไม่ทราบนามนะครับ ก็เท่าที่เห็นนะครับที่พอที่จะรู้จักนะครับ ไม่ได้มีบันทึกไว้ด้วยว่า ปลุกเสกที่วัดไหนนะครับก็น่าเสียดายครับข้อมูลไม่มีนะครับ แต่ว่าเป็นดำริในการจัดสร้างนะครับรายได้สมทบทุนสร้างอุโบสถวัดบรรพตนะครับสุทธารามวัดเรือนนะตำบลวังงิ้วใต้อำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรนะครับในการสร้างครั้งนี้ก็เรียกว่ารูปแบบนี้ก็สวยงามครับนี่ครับหลวงพ่อพัดนะครับนี่ดับเทียนชัยนะครับ น่าเสียดายนะครับข้อมูลไม่มีบันทึกไว้ให้เราได้สืบค้นสักเท่าไหร่นะครับ หลวงพ่อหวั่นนะครับ รุ่นนี้ออกแบบแล้วทำออกมาได้ดีนะครับพาส่องกันหน้ากล่องก่อนนะครับ นี่ครับหน้ากล่องพญาครุฑ โอมพญาครุฑรุดรุดแล้วรวยณได้เงินณได้ทองณได้ทรัพย์ณเจริญณมั่นคงอธิษฐานนี้นะครับ คือ คาถาบูชาพญาครุฑนะครับผมใช้คาถาของนะครับพระอาจารย์วราวัดโพทองนะครับ บางมดเนี่ยครับ ก็นี่ครับ น่าจะใช้ได้นะครับคาถาเพราะว่าเป็นคาถาที่ดีนะครับ สรรเสริญคุณพญาครุฑแล้วก็ขอบารมีไปด้วยนะครับสำหรับคนที่ต้องการวัตถุมงคลที่สวยนะครับแล้วก็ เรียกว่ามีการสร้างสรรค์ผลงานนะครับในสายหลวงพ่อหวั่นนะครับจัดว่าเป็นวัตถุมงคลที่ ทันต่อยุคนะครับคือเมื่อปีหน้านี่ครับก็จะเป็นปีละกาปีไก่นะครับก็หาพญานกพญาไก่ นะครับหรือพญาครุฑเนี่ยครับในการที่ว่า หนุนดวงเสริมดวงนะครับเทียบกับเหรียญ5ให้ดูแล้วนะครับก็ขนาดนี้แหละครับกำลังดีครับใหญ่นะครับชอบครับขนาดใหญ่ตอนแรกนึกว่าจะขนาดเล็กนะครับพอไปเห็นของจริงแล้วขนาดใหญ่เอามาดีกว่านะครับ ของผมก็ไม่ได้มียอดไม่ได้ ไม่ได้เป็นศูนย์จองอะไรนะครับ ก็พาส่องกันเพราะว่าชอบในเนื้องานนะครับว่ากันไปตามเนื้อผ้าครับทำดีก็ต้องได้ดีเป็นธรรมดานะครับส่องด้านหน้าด้านหลังนะครับด้านหลังจะมียันหลวงพ่อหวั่นนะครับดู ก็จะได้รู้เลยครับว่าเป็นของเกจิอาจารย์ท่านไหนนะครับผมว่าดีนะครับดี นี่ครับก็ส่องกันแบบทะลุซีนนะครับยังไม่แกะนะครับ เดี๋ยวผมคิดว่ามันน่าจะต้องแกะนะครับแต่ตอนนี้ ดูแบบว่ามือหนึ่งกันเลยนะครับส่องแบบมือหนึ่งนะครับไม่ใช่มือสอง แบบเปิดซีนเลย นี่ครับ รุ่นนี้นะครับมีหมายเลขรันหมายเลขนะครับแล้วก็มีโค้ดนะครับ ยิงเลเซอร์ทั้งหมดนะครับเสียดายครับน่าจะเป็นโค้ดตอกซะหน่อยก็จะดีนะครับยิงหมายเลขที่ด้านหลังนะครับตรงกระเบนเหน็บเอวนะครับน่าจะเรียกถูกนะครับ แล้วก็ มีโค้ดเขียนว่าหวั่นนะครับ ด้านปลายหางนะปลายหางด้านในปลายหางด้านในของ พญาครุฑนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ ในโค้ด ในครุฑของหลวงพ่อหวั่นเนี่ยครับเพราะปีกเปิกนี่ก็สวยงามครับ จัดสร้างได้ดีครับดูอลังการนะครับ ปีกนี่ก็จะขนปีกไม่ใช่ขนนกธรรมดานะครับเป็นขนนกกระหนกครับนี่ เป็นเรียกว่า เนื้อสำริดผิวรุ้งนะครับ 1,999 องค์ เยอะไหมไม่เยอะนะครับ จำนวนสร้างน้อยครับ ศิษย์หลวงพ่อหวั่นมีเป็นหมื่นๆนะครับอย่าลืมนะครับ มีเป็นหมื่นๆคนนะครับ แต่ว่า เนื้อสำริดนี่ 1,999 องค์นะครับเนื้อทองผสมชุบทองขัดเงาบางส่วน 1,299 องค์นะครับเนื้อสำริด นะครับเงินลงยา 1,299 องค์ นะครับแล้วก็เนื้อเงินขัดเงา 1,000 ขออภัย199 องค์นะครับ รูปแบบสวยงามนะครับนี่ครับเห็นไหมครับมี ยันหลวงพ่อหวั่นนะครับชัดเจนนะครับก็คือ ลูกศิษย์ลูกหาเห็นแล้วก็ต้องรู้แหละครับว่าเป็น นะครับของหลวงพ่อแน่นอนเนี่ย เวลาผมเอา รูปหรือไปให้ท่าน อะไรก็ตามนะครับที่เอาไปให้ท่าน จารย์เขียนยันให้นะครับใช้เมจิเขียนนะครับผมจะชอบให้ท่านลงเนี่ยครับยัน ตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ปลายหางด้านในนะครับ ยิง เลเซอร์นะครับเขียนว่าหวั่นเดี๋ยวจะแกะซองกันให้ได้ชมนะครับนี่ครับมาละ แกะซองส่องกันนะครับ จริงๆแล้วจะสวยกว่านี้เยอะนะครับพอดีใช้แสงไฟ เข้าในการถ่ายนะครับก็เลย มามืดแล้วก็เลยถ่ายให้ชมแบบ เท่านี้แหละครับ ก็ยังสวยงามอยู่นะครับขนาดโดนแสงไฟนะครับบดบัง สีรุ้งนะครับรุ้งก็จะออกตอนเช้านะครับพอดีตอนนี้ค่ำแล้วรุ้งก็เลย เข้าบ้านไปแล้วนะครับ นี่ ส่องความสวยงามครับปีกเปิดอลังการขนเขินทำได้ดีนะครับรายละเอียดทุกซอกทุกมุมนะครับไม่ว่าจะเป็นเซิร์ชนะครับที่พญาครุฑ ใส่นะครับชฎา ดูอลังการนะครับ นี่ครับก็ส่องกันด้านในนี่ ปลายปีกนะครับพยายามอ่านตอนแรกก็อ่านไม่รู้เรื่องครับเอาไปส่องไปส่องมาหอวอไม่กาดนอ ไม่เอกอีกนะครับนี่ครับก็ ยิงกันด้านในนะครับเสียดายน่าจะเป็นต่อโค้ดที่เท้าหน่อยนะครับ จะแจ่มกว่านี้นะครับ หรืออาจจะมีก็ได้แต่ผมยังส่องไม่ทั่วถึงนะครับ เอาเท่าที่ ส่องไปนะครับ นี่ครับ รูปแบบในการสร้างนะครับก็จะมีทั้ง เหรียญนะครับพิจิตรเม็ดข้าวเม่าเป็นเหรียญหล่อย้อนยุคนะครับ ก็จะมีทั้งรายการย่อยและรายการที่ว่าเป็น เซตนะครับรายการอุปถัมภ์ยกช่อฟ้านะครับแล้วก็จะมี นี่ครับ ก็เป็นครุฑหนุนดวง พระพรหมบันดาลโชคพระพรหมนี้ก็สวยงามนะครับ พระพรหมสวยมากนะในการจัดสร้างของ วัตถุมงคลชุดนี้นะครับ จริงๆแล้วเปิดสั่งจองกันได้ตั้งแต่ วันไหนก็ไม่ทราบนะครับจนถึงวันที่ 20 ตุลาปี 59 นะครับในกำหนดการรับวัตถุมงคลเดือนพฤศจิกายนปี 59 นะครับ ก็ มาทำพิธีวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับตามในคำบอกเล่านะครับนี่ผมก็ไม่ค่อยรู้ข้อมูลนะครับ ในการ พุทธาภิเษกสักเท่าไหร่นะครับ เรื่อง วัดนะครับวัดผมก็สงสัยนะครับ ว่าปลุกเสกที่วัดไหนนะครับเพราะดูจากรูปแล้วไม่น่าจะใช่กุฏิหลวงพ่อในวัดคลองคูณนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นวัดวังเรือนหรือเปล่านะ ว่า ไม่คุ้นเลยนะครับใครที่รู้ก็แจ้งเข้ามาได้นะครับนี่ พญาครุฑสองหน้าหลังนะครับ ซ้ายขวา เรียกว่า เห็นซิกแพคได้นะครับนี่ พยายามอยู่ สองหน้าครุฑกันหน่อยนะครับ บังเอิญช่วงนี้ โทรศัพท์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ control ยาก ก็เลย ให้ส่องแบบว่าเบลอๆเป็นสักนิดนึงครับ มหาอำนาจมหาบารมีนะครับ ภูตผีปีศาจเกรงกลัวนะครับไปที่วัดไหนนะครับตามต่างจังหวัด หน้าทางเข้าวัดนะครับหน้าพระอุโบสถนะครับหน้าศาลาต่างๆ ก็จะมีรูปพญาครุฑนะครับ ปักรักษานะครับ ทุกสถานนะครับ ก็เรียกว่า น่าจะเป็นเคล็ด ลับอะไรบางอย่างนะครับที่ โบราณสืบทอดกันมานะครับ นี่ครับ ดูโคลสกันอีกที ส่องกันนะครับส่องกันเพลินๆไม่มีอะไรมากครับ ก็จับจองกันได้ครับตอนนี้ราคาก็ยัง ไม่เท่าไรนะครับ นี่ครับซิกแพค พญาครุฑนะครับ เรื่องตำนานพญาครุฑนี่ก็ บังเอิญรีบครับไม่ได้เล่าให้ฟัง นะครับ ส่องกันนะครับ 1,999 องค์นะครับไม่เยอะเลยนะครับเนื้อ สำริดผิวรุ้งนะครับจริงผิวสวยงามนะครับ สวยออกเขียวประกายฟ้าประกายชมพูนะออกม่วงๆนะครับหลายสีนะครับ ตามตำราเลยครับ ปีหน้าเป็นปีไก่ด้วยนะครับใช้พญาครุฑก็ ไว้ นะครับเป็นแก้เคล็ดด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากกับการติดตามรับชมนะครับมีความสุขร่ำรวยสมปรารถนาทุกท่านนะครับขอบคุณครับ